วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
สี่แยกบางเหนียว ศูนย์ เก้า หก หก สาม เจ็ด เก้าพัน คุณกำลังฟัง Live เก้าจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์เรื่องเพื่อการท่องเที่ยว
คืนท้องฟ้าให้นก คืนผืนป่าให้ขุนเขา คืนหาดทรายขาวให้ท้องทะเล โลกสวยด้วยมือเรา ร่วมรักษาทรัพยากร สร้างสมดุลธรรมชาติ เพื่อเมืองไทย ดีไลฟ์ เก้า
พันธุ์ไทยนามเก้านะครับ พันธุ์ขอนแก่น หกศูนย์ขีดหนึ่ง พันธุ์ขอนแก่น ห้า พันธุ์ขอนแก่น สิบ
โอ๊ย อยากอยากใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ
อืมมันเพิ่งมาไงมันเพิ่งมาได้ปีเดียว
อืม
ตอนแรกก็บอกว่าจะกลับอะไรจะกลับเชียงใหม่ ฉันไอเซ็นเอกสารหมดแล้วนะให้ให้ประธานอะไรนะคณะกรรมการสถานศึกษา เซ็นหมดละ แล้วพอไอ้ฟ้ามันพูดแบบนี้แล้วผอก็ชวนก็อ่ะ
กูไม่ไปก็ได้วะ
เออ
อุ้ย
ไอ้มา เฮ้ย มามามา
พี่ฝนน่ะมันไม่ได้อ่ะ
ภาษาอะไรพี่
เอโออีไอโอใช่ไหม
อะไร
จิ้มกันเหรอ
อ้าวชิบหายละ
คือ
อะไร
คืออะไร
วิ่งไปหยิบอะไรอ่ะ งง ฮะ
อีหยัง
เก็บอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ของคันหน้าเหรอ
เห็นเงินเหรอหรืออะไรหนูก็ไม่เห็นว่าเขาหยิบอะไรมันอันเล็กมาก
ใช่
เส้นทึบพี่
ใช่เก็บเงิน
โอ้โห
โอ
ขนาด้
ไปเถอะ อย่ามาเก็บเลย
เอ อทุเรศ
ร้อยสองร้อย หายนี่ เราไป
ครับผม
อุ้ย
โอ้ย
พี่อะจอดนิดหน่อยพี่ผมบีบแต่ไล่เพราะว่ามันออกไม่ได้ มันไม่ใช่ที่จอดรถเลยพี่
หยุดรถแป๊บเดียว
มันไม่แป๊บเดียวแต่ผมมาเบรกผมมามา
เออ ไม่คุณชนคุณชน
ผมมาเบรกตั้งนานแล้วผมบีบแต่ไล่ตั้งนานแล้ว
ไม่เกี่ยวคุณขับรถไม่ดี
เอา ถ้า มันไม่ใช่รถไม่ดีอะไรพี่ อันเนี้ยจอดขวางทางจราจร แล้วแต่พี่เลยครับ จอดขวางข้างล่างเขา
อ้าวแล้วไม่รับผิดชอบเหรอ ไม่รับผิดชอบเหรอชนอย่างเงี้ย เออ
เอาพี่จะเรียกประกันมาดิครับ
ไม่รับลูกค้าได้ไงก็ต้องจอดรอรถลูกค้าลงดิ เอ้า
เดี๋ยวขับรถมาครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ย